เดี๋ยวจะมาทำน้ำราดปลานะคะ ราดปลาตอนเอาไปนึ่งนะคะ ไปตอนเอาไปอบนะคะ อันนี้เป็นขิงนะคะ โอ้ยแห้งแล้วอากาศเข้า ผงขิงค่ะ ใส่หมดแล้วกัน หมดละ อันนี้เป็นลูกผักชีป่นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ <laughs> กะเอานะคะ ปาปริก้าไม่เอา อ๋อ อันนี้ garlic ลืมบอกผิดไป อันนี้เป็น ginger ค่ะ อันนี้เป็นขิงค่ะ ใส่อันแรกเป็นกระเทียมนะคะ เอาให้แน่นเลย ใส่พริกไทยนะคะ พริกไทย ขาวดำว่าไป ใส่เกลือนิดนึง ฉุน <laughs> ใส่ผงปรุงรสนะคะ ช้อนหนึ่ง ก็ใส่น้ำมันหอย แล้วก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ถ้าใครมีสดก็ตำกระเทียมสดรากผักชีได้นะคะ ก็ยิ่งจะหอมดีค่ะ แล้วก็ละลายนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะเค็มไปซะก่อน <laughs> อันนี้พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทาตัวปลากันนะคะ ตัวบักเอฟเลยค่ะ นี่ค่ะปลาแม่บ้านก็เป็นปลากะพงนะคะ ก็ มี ตะไคร้นะคะ กับใบมะกรูดเดี๋ยวแม่บ้านจะใส่เดี๋ยวทาก่อนเนาะทาปลาก่อน จะต้องวางใหม่แล้วนี่ตัวปลายาวไปค่ะ วางเฉียงๆมา แล้วเราจะ ทาซอสปลากันนะคะ ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะล้างเกลืออย่างดีนะคะล้างเกลือล้างแป้ง สาลีนะคะเขาจะได้ไม่เหม็นคาวนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะเอาใบมะกรูดใส่ไปในท้องเขา ถ้ามีโหระพาก็ดีนะคะ แต่ไม่มีนะก็มีใส่เท่าที่มีนี่แหละค่ะ อันนี้ก็โรยข้างนอก ทาเสร็จ ทาอีกหน่อย ใส่ลงไปในท้องเลย แม่บ้านบั้งเขานะคะบั้งตัวปลา นี่ค่ะเดี๋ยวกลับอีกด้านทาด้านนี้ด้วย ทาไปค่ะ ใส่ไปเลยใส่ไปให้หมด ไม่เค็มหรอกค่ะเพราะว่ามัน แม่บ้านไม่ได้ใส่ซอสเยอะ นี่ค่ะ แล้วเราก็โรยด้วย ใบมะกรูดนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะเอาพริกมาใส่ไว้ <laughs> เป็นพริกอ่อนนะคะ พริกเขียวอ่อนค่ะ นี่ค่ะ โรยลงไปเลยไม่อ่อนก็มี <laughs> อย่างนี้ไม่เรียกว่าอ่อน <laughs> ค่ะโรยไป พ่อบ้านกับลูกชายออกตัวแล้วนะคะว่าไม่กิน ปลาตัวนี้ก็แม่บ้านกินคนเดียวค่ะ พ่อบ้านแกไม่ชอบกินปลาที่มันมีก้างค่ะ ฝรั่งนะ <laughs> ไม่รู้จักของอร่อยเนาะ อย่างลูกชายก็อาจจะชิมบ้างแต่ว่าต้องแกะเนื้อให้เขาค่ะ เอาหมุนไปทางนี้ดีกว่า ยาวอยู่เหมือนกัน You want some fish?
No.
Why?
I don't like fish.
มันก็อร่อยอยู่นะ
I've had fish before, Mum. I don't like fish.
แม่แกะก้างให้ไม่เอาหรอ ก็ห่อค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอบกัน เดี๋ยวยกไปเข้าเตาอบกันนะคะ แม่บ้านเปิดไฟไว้ที่ 200 ค่ะ แต่ก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะกี่นาที เพราะว่าขึ้นอยู่กับตัวปลาด้วยนะคะ ปลาของแม่บ้านเกือบ 2 โลค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะมาบอกเพื่อนๆอีกทีว่าแม่บ้านใช้เวลาไปเท่าไหร่นะคะ ไปอบกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาแม่บ้าน <laughs> หอมมากเลย น่ากินไหมคะ แม่บ้านใช้ไฟ 200 ค่ะ อบไป 25 นาทีนะคะ นี่ค่ะ ควันฉุยเลย เป็นปลาอบธรรมดานะคะ ใส่พริกอ่อนลงไปด้วย ไม่มีใบแมงลักเนาะ ถ้ามีใบแมงลักจะอร่อยกว่านี้ค่ะ ไปค่ะ ยกไปเสิร์ฟกันค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ